แปะหันมานี่แล้ว โหทั้งแปะทั้งหมุนทั้งตบมือ จีครับ โอ้ พอ เออ โอ้ยมีโยกด้วยมีโยกด้วย อ่ะ อ่ะตบมือแล้วเชะ เร็วดิเออเอาแปะ แปะ เร็วอ่ะเร็วเร็วเพลงมาแล้วเร็ว เออ เออพอมา แปะแปะแปะเพิ่งแปะแปะหมุนตัวกันเร็วตบมือแล้วหมุนตัวด้วยเร็ว อ่ะแปะอ่ะ อ่ะแปะอย่าขัดใจแม่ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษค่ะ